สวัสดีนะครับนี่แล้ววันนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่เที่ยวในอำเภอ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแห่งที่สองนะครับว่าเราจะพามาที่ไหนนะครับที่นั่นก็คือ นี่นะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับนี่นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ทางเข้ามาตรงวัดจากแดงนะครับอยู่ซอยเพชรหึง 10 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้ นี่นะครับสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ 80 พรรษานะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ บริเวณนี้ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินนะเพราะก็เครื่องบินจะบินผ่านไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ภายในสวนก็นี่นะก็ ร่มรื่นนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับก็มีบึงนี่นะมีบึงน้ำนะ ห้ามตกปลานะครับ ฝ่าฝืนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่เราเดินเข้ามาเราก็จะเจอ อันนี้คือ ป้ายนะป่าในเมืองคุ้งบางกระเจ้านะครับ สวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของประชาชน คนไทยนะครับนี่ ก็มีป้ายบอกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน เดินเข้าไปในสวนนะตรงนี้ก็จะมี เหมือนกับ เป็นศูนย์นิทรรศการนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้น แปลกๆนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับนี่ โอ้ตรงนั้นก็จะมีศูนย์นะครับ เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับแต่เขาปิดอยู่นะ เราไม่เข้าไปข้างในนะครับเราเดินไปทางนี้ดีกว่า สวัสดีครับ นี่ฮะเข้ามาก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ต้นนกยูงนะครับเป็น ต้นนกยูงนะ โอ้โหก็มีเสียงนกร้องนะครับนี่ นกกินปลานะครับที่ร้องอยู่นั่นนะ นี่ก็จะเป็น แถบด้านซ้ายเราก็จะเป็นต้นนกยูงนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นนี่นะฮะเป็นต้นสนนะครับนี่ เป็นต้นสน มีต้นลำแพนนะครับนี่ อันนี้คือ อันนี้คือลูกลำแพนนะนี่นะครับเคยเห็นเปล่านี่คือลูกลำแพนนะครับ ต้นลำแพน ไม่ใช่ต้นลำพูนะครับถ้าต้นลำพูก็ต้องอยู่ที่บางลำพูนะครับอันนี้มันไม่ใช่ บางลำพูนะก็เลยไม่มีต้นลำพูนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับนี่ เป็นทางไม้ไผ่เดินเข้าไปข้างในนะครับ ครับเข้ามาก็เราก็จะเจอนี่เป็นแบบ ต้นแสมต้น โกงกางนะครับนี่นะครับ ต้นแสมต้นโกงกาง ก็ต้นจากนะครับ เนี่ยเต็มไปด้วยต้นจากนะครับนี่ ว้าวนี่นะเดี๋ยวเราพาไปดูต้นจากกันดีกว่านะ อันนี้คือต้นจากนะแต่ว่าไม่มีลูกนะครับนี่ เป็นต้นจากนะฮะ ว้าว ข้างในนี้ก็จะ ไม่ร้อนนะครับร่มรื่นดี นี่นะฮะ นี่ ก็จะเป็นสะพานไม้เดินเข้ามาข้างใน เดินมาแป๊บเดียวสุดทางแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ป่าชายเลนแล้วนะนี่นะครับเป็น ดินเลนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป เป็นต้นสนสองข้างทางครับเป็นทิวสนนี่นะ นี่นะครับ นี่เป็นทิวสนนะครับ ทางเดินเราก็นี่นะฮะ เป็นทรายนะ แต่ <laughs> ข้างขวาเรานี่แบบข้างซ้ายเรานี่ ขยะ เยอะมากนะครับคือน้ำก็ซัดเข้ามาก็จะมาติดอยู่บริเวณนี้นะครับ เยอะมากเลยนะ เขาก็มีรณรงค์ให้มาช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับนี่แต่นี้เป็นพวกเศษไม้เศษแต่ว่าน่าจะเป็นวัสดุธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นไม้เป็นลูกมะพร้าวนะเป็นต้นจากนะครับนี่ มันก็จะย่อยสลายไปเองได้นะครับ นี่ฮะ ทางขวาเราก็จะเป็น สะพานไม้อีกอันหนึ่งนะครับเดินไปทางนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางนี้นะ นี่ก็จะเป็นต้นจากเราเจอแล้วนะครับ ลูกจากนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกจากนะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือ อันนี้นะอันนี้คือลูกจากนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่คือลูกจากนะ ข้างในเขาก็จะเหมือนกับลูกชิดที่ใส่น้ำแข็งใสนะครับนี่ผ่าไปข้างในแต่อันนี้ น่าจะแก่แล้วละฮะเนี่ยหรือไม่รู้นะเราดูไม่เป็นนะนี่นะฮะอันนี้คือลูกจากนะครับ ลูกจากกับลูกชิดนี่เป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับมัน ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะแต่ว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะต้นลูกชิดนี่จะอยู่แถวๆภาคเหนือ ทำมาจาก ต้นตาวนะครับ ส่วนลูกจากนี่ก็สามารถเอาไป เชื่อมไปทำลอยแก้วหรือว่า เอาไปทำกับข้าวได้นะครับนี่ ข้างในเขาก็ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางเดินไปที่ เป็นจุดชมวิวนะ เดี๋ยวเราขึ้นโอ้มดแดงเยอะจัง นี่นะครับ อุ้ย นี่นะครับ โอ้มีอันนี้ก็จะเป็น ริมน้ำแล้วนะก็จะเป็น เลนแล้วนะครับเป็นเลนนู้นเราก็จะเห็นนะ อันนั้นคือฝั่งสำโรงครับนี่ อันนั้นคือวัดอะไรเอ่ย แล้วก็จะเห็นสะพาน อันนั้นคือถนนวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับนู่นฝั่งนู้นฮะ นี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายข้างในภายในสวนนะก็จะเห็นต้นสนนะนั่น ต้นสนสวยงามนะครับนี่อันนี้ก็เป็นทางไม้เดินเข้าไปข้างในสวนนะครับเดี๋ยวเราไปชม ริม น้ำกันดีกว่านะครับ ขยะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่ส่วนมากก็จะเป็นขยะธรรมชาตินะครับปีลูกจากมีเศษไม้ อะไรนะครับ นี่นะเขาก็จะปัก ไม้ไผ่เอาไว้นะครับนั่น ไว้ดักขี้เลนนะครับ แล้วก็กันคลื่นไปในตัวด้วยแล้วก็ ให้ดัก เลนดักดินเอาไว้นะครับไม่ให้ไหลลงทะเลไปลงแม่น้ำไปนะครับ มาทางนี้เราก็จะเห็นวิวว่างเลยนะครับนี่ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาดูช่วงนี้ดูจะแคบนะครับนั่นน่ะ ดูเหมือนก็ไม่กว้างนะ เพราะโอ้โหดูเป็นดิน เลนลงไปเยอะเลยนะ ก็จะมีเรือขนทรายจอดอยู่นะครับมีเรือขนทรายเนี่ยมีเรือ เร็วด้วยนะ ครับมีวัดมีตู้คอนเทนเนอร์นะครับนี่ สวน80 พรรษานี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดจากแดงที่เราพาไปเที่ยวใน EP แรกนะครับที่เราแนะนำสถานที่เที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอพระประแดงนะครับอันนี้เป็น ที่ที่2นะครับที่เราพามาก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับขับรถขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวเพราะอยู่ในทาง เข้าทางเดียวกันแต่ว่าที่สวน80 พรรษาเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายถ้าวัดจากแดงเราจะตรงไปนะครับอันนี้เราเลี้ยวซ้ายนี่นะ ก็จะดู บรรยากาศนี่นะ บริเวณนี้ก็จะเป็น ป่าจากก็ส่วนใหญ่นะครับเพราะอันนี้อยู่ริมน้ำแล้วนะอยู่ติดกับน้ำ นี่ นี่ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับ นี่เราเดินมาก็จะเจอนี่ฮะลูกจากอันนี้ตรงนี้เป็นป่าจากซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ นี่นะครับทางนี้ก็จะเป็นทางที่ เราเดิน กลับมาแล้วนะครับ เป็นทางไม้อีกทางหนึ่งครับที่เราเดินมาทางนี้อันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะครับ นี่ เดี๋ยวต้นไม้อันนี้เป็นต้น ลำแพนนะครับนี่อันนี้คือดอกของเขานะครับลำแพน นี่ อันนี้ก็จะเป็นทิวสน นี่นะครับเป็นทิวสนเป็นแถวไปนู่นนะครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะมีลูก นี่เราเจอผีเสื้อด้วยนะ นี่นะฮะอันนี้ เราเรียกลูกอะไรไม่รู้นะครับนี่ไม่รู้จัก นี่ฮะ ใครรู้บอกด้วยนะว่านี่คือลูกอะไรจำชื่อไม่ได้จำติดอยู่ในปากแต่มัน จำชื่อไม่ได้นี่นะครับ เป็นลูกนะฮะ นี่ ลูก อันนี้คือลำแพนนะครับนี่ ดอก ลูกเขาก็จะมีกลิ่นหอมๆด้วยนะครับมีกลิ่นหอม มีศาลาให้นั่งนะครับอันนี้ก็เป็นทาง ที่จะเดินเข้าไปนะนี่ ก็เย็นๆก็จะมีคน เย็นๆช่วงเย็นช่วงเช้าก็จะมีคนมาเดินเล่นมาวิ่งนะครับมา ปั่นจักรยานมาวิ่งกันนะครับนี่ บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่มีแยกซ้ายแยกขวานะครับ ห้ามตกปลานะครับ เราได้ยินเสียงอะไรนะครับเดี๋ยวเรา ลองเปิดไฟส่องเข้าไปดูซิว่ามันคืออะไร ลูกนกครับอยู่ในกรงอยู่ในโพรง นี่นะ นั่นนะ เห็นป่ะเห็นกันไหมเนี่ย มีลูกนกอยู่ในโพรง อันนั้นแม่เขานั่น ดูนะฮะ ถ่ายหน่อยนะนั่นนั่นนะ นี่นกสวยด้วย นี่ฮะ ลูกนกตัวเล็กๆอยู่ทางซ้ายมือนั่น และนี่ตัวพ่อหรือแม่เขาไม่รู้นะนี่ ตัวเขามีสีฟ้าๆด้วยนะ นี่สวยงามนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปรบกวนเขาดีกว่า นี่ฮะอันนี้ก็เป็น ทางเดิน ที่จะออกไปข้างนอกครับเมื่อกี้เรา เดินไปตรงนั้นใช่ไหมเราก็ได้ยินเสียง เห็นนะเมื่อกี้เราเดินผ่านจอมปลวกนะครับเราก็ได้ยินเสียง อะไรวะ <laughs> จอมปลวกมีเสียงเราก็เลยพอเดินเข้าไปดูเอ้ยมันเป็นโพรงใช่ไหมเราก็ไม่แน่ใจว่า มันคือโพรงอะไรนะเพราะเรายังไม่ได้ เปิดไฟฉายที่โทรศัพท์นะพอเราเอาไฟฉายส่องไปปุ๊บอ๋อ เป็นลูกนกกับ พ่อหรือแม่นกไม่รู้หนึ่งตัว แล้วก็ลูกหนึ่งตัวนะครับก็อยู่ในโพรงนั่นก็อ๋อเขา ก็ตอนแรกก็ตกใจทำไมจอมปลวก มีเสียงอะไรตอนแรกไม่กล้าส่องเข้าไปนะเพราะเห็นเป็นโพรงมืดๆตอนแรกก็อะไรขาวๆพอส่องไฟไปตอนแรกขาวๆส่องไปใกล้ๆอ๋อ เป็นนกนี่เองนะครับนกสวยนะครับสีฟ้าๆนะ สวนนี้ก็ร่มรื่นนะครับนี่ร่มรื่นมีแต่ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เช้าๆก็มีคนมายิบวิ่งนะเย็นๆก็มีคนมาวิ่งมา เดินเล่นนะครับ มาออกกำลังกายนะครับมาขี่ปั่นจักรยานได้นะครับนี่ เงียบนะครับสวนนี้จะเงียบไม่ผู้คนจะไม่ค่อยพลุกพล่านนะไม่ใช่แบบ แถวสวนลุมแถวอะไรนั้นคนจะเยอะนะครับ นี่ฮะคือเราทำงานกัน <laughs> นี่ครับ ไม้เรือนยอดนะครับนี่ พวก คนงานเขาก็มาตัดต้นไม้ที่ใหญ่ๆลงนะครับเพราะมัน เกิดฝนเกิดฟ้ามามันก็จะทำให้กิ่งหักหล่นมาทับคนได้นะอันนี้ น้องหมานะครับ จะเอ๋เฮ้ยอย่ากัดฉันละโอ้โอ้ เราเห็นอะไรอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่า อะไรอยู่ในน้ำ โอ้โห น้องหมานี่เอง ลงไปว่ายน้ำเล่นนะใส่จะร้อนนะครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม เอาขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบึงนะครับ มีปลาไหม มีปลานิลนะครับปลาหมอนะฮะนี่ แล้วก็มี หอย มีหอยขมมีปลาเข็มด้วยนะครับปลาเข็มสมัยนี้หายากแล้วนะครับ เด็กๆสมัยนี้ บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับปลาเข็ม แต่ก่อนในคลองแถวบ้านก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะสูญพันธุ์ไปแล้วในคลองธรรมชาติไม่ค่อยจะมีแล้วครับอันนี้เป็นบึงที่อยู่ในสวนสาธารณะนะครับในสวน ก็เลยมีปลา เข็มให้เราดูนะครับนี่ปลาแม่ฮุบอยู่นั่น ปลานิลนะครับปลานิล เยอะเลยอ่ะ เราต้องเอาอาหารมาให้เขานะก็ถึงจะลอยครับมัน เยอะเลยนะ แต่ไม่เห็นแดดมันมืด นะฮะ อันนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะครับอันนี้ที่ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ นะฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำ มีลานจอดรถมีห้องน้ำนะครับนี่ ได้ยินเสียงเครื่องบินอีกแล้วนะครับเพราะเครื่องบินจะบินผ่านตลอดนะครับไปลง สุวรรณภูมินะครับนี่ โอเคนะครับและนี่ก็เป็นสถานที่เที่ยวที่แนะนำของจังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงเป็นแห่งที่สองเป็นที่ที่สองนะครับที่เราพามาก็คือ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9 80 พรรษานะครับที่คุ้งบางกระเจ้านะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปเที่ยว ที่ไหนของอำเภอพระประแดงอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับดีครับ